อนหยาบันย่างเลยนี่ อย่าให้บ่าวใจมากินก่อนแล้วมาหลัง มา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 อาแอล ทักทายหมู่ให้จบได้ป่าสิพาลง อีหลีตีว่าสันเสียปูว่าอีหลีแหละเนาะ <laughs> จักบอกว่าไผเด้อทางนี้ตอบ <laughs> มึงเจ้าให้แก้วมาดอกแค่ อยากว่ามาเด้อมาเด้อ เนี่ย เขาว่าบ่ให้อ้ายกล้อง เขาว่าไม่ให้อายกล้อง คิดเสียว่ากล้องเป็นเงินดอลลาร์อยู่ตรงหน้าเรานี่คือเงินดอลลาร์เขาวะ มันจังสิบ่อายเขาวะ สิกินคนเดียว นี่นะ <laughs> นี่ได้หลานนางสลอนสแลนอยู่นี่ <laughs> มาเด้อ บอกว่ากินคนเดียวจุ๊ๆเลยท่าน มามามา โอ้ยแรงแซ่บ อัน บ่ย่องเจ้าของจะไผสิย่องเนาะ โบกมือบายบายแล้วแท้ <laughs> อ้อมอ้อมอ้อมมากินตำส้มมามาโอ้ย3 เดือนกับพอๆกันเดือนหนึ่งเฮา มาเด้อมาเด้อ จับปลามาเพื่อแล้วว่าซั่นมามาปลาเอาถอนหัวเด้อถอนหางบ่เอา ขอบคุณทุกทุกคนเด้อจ้ะเด้อ อุ้ยเขาก็บ่มาแล้วสู้กูก็ลืม <laughs> ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวให้น้องเอิมทักทายหมู่1 นาที สิลงแล้วเดี๋ยวหน่อยบ่ตักเขามาให้ <laughs> เขาพากินซื่อๆ ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ ตักเขามาได้ไว้ เก็บเพชรเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกสติกเกอร์เด้อจ้ะเด้อ กระบุงแล้วมาใจดาวดาวอยู่คือจังหลังเนาะ กินให้หมูหิวนำไปสละ ใจดาวดาว
นี่จ้ะ
ใจอยู่ตัวนี้เอาสิมาเย็น <laughs> ป้าพี่ไพ่เฮาว่าให้ ไปกินแต่ปลาขวนเจ้ มาเด้อมาเด้อ ตำมาให้โคกเดียวเพิ่นละ โคกเดียวโคกบักไงได้นี่ กินหมดหมู่มานี่ก็บ่เบิดได้เนี่ย ทั้งไข่กล่องผลเยอะจิหนาหาย ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ ป้าสิลงไล่แล้วได้บัดนี่ ได้เวลาคงเต้าขึ้นเมื่อแล้วได้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ป้าจะไปแล้วเด้อทุกคน กระปิ้งย่ายไผ่ขึ้นไงเถอะ เดี๋ยวคำสุดท้าย คำสุดท้ายสิลงเลยเด้อ บายบายได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหมูสิว่าตั้มแล้วบ่กิน ขอบคุณนะคะ แซ่บบ่บรรยาบรรยังพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อ